กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของน้าแป๊ะหนุ่มใหญ่อารมณ์ดีในวัย 50 ปีเศษน้าแป๊ะเป็นคนที่ชอบพูดจาตลกสนุกสนาน แกเป็นที่รักใคร่ของบรรดาผู้คนในชุมชนเป็นอย่างมาก ยิ่งเป็นบรรดากลุ่มวัยรุ่นแล้วก็ต่างถูกอกถูกใจในตัวของน้าแป๊ะอย่างเยอะแยะมากมาย ยิ่งตอนกินเหล้าด้วยแล้วน้าแป๊ะแกชอบปล่อยมุกอย่างแพรวๆเรียกเสียงหัวเราะให้กับบรรดาวัยรุ่นเหล่านั้นอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ แต่ถึงแม้ว่าคนในชุมชนหรือบรรดาวัยรุ่น จะมีความรักใคร่ชอบพอในตัวของน้าแป๊ะมากมายสักแค่ไหนก็ตาม แต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งครับ ที่ไม่ว่าน้าแป๊ะจะทำอะไร ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ถูกใจเขาซะเลย ซึ่งคนคนนั้นก็ไม่ใช่คนอื่นไกลที่ไหน แกคือเจ๊พรเมียของน้าแป๊ะนั่นเอง และทุกครั้งที่น้าแป๊ะเมาเหล้ากลับบ้าน ก็จะถูกเจ๊พรต่อว่าต่อขานแทบจะทุกวันเลยทีเดียว
กลับมาแล้วจ้ะพรเมียรัก
กลับมาแล้วเหรอจ๊ะพี่แป๊ะมากี่ทุ่มกี่ยามแล้วนะพี่ฮะฉันกับลูกอะรอพี่กินข้าวอยู่นะจ๊ะพี่แป๊ะทำไมถึงกลับถึงป่านเนี้ย
กี่โมงกี่ยามไม่ดูนาฬิกาดูอะ เนี่ยก็เพิ่ง3 ทุ่มกว่า ข้าวปลาอาหารจะรอพี่ทำไมอะพรก็กินเลยสิอะปากไม่ได้ติดกันที่ไหนอะ ไปพาลูกพาเต้ากินข้าวกินปลาซะ ไม่ต้องมาสนใจพี่มากอะวันนี้พี่เมาแล้วเกินละเมาแฟตเลยอะ
<laughs> พี่เป็นแบบนี้ตลอดเลยพี่แป๊ะ ฉันน่ะสงสัยจริงๆทำไมพี่อ่ะดีกับทุกคนเลยอ่ะในหมู่บ้านน่ะทำไมทีกับฉันกับลูกอ่ะพี่ต้องเมาเซซัดปัทวินกลับบ้านทุกวันด้วยเนี่ยฮะแอปแป้
โอ้ยแอปแป้ปฏิแก๊สอะไรของมึงอ่ะพร มึงก็พี่บอกไปแล้วว่าพี่อ่ะไปสังสรรค์
ทำไมต้องสังสรรค์ทุกวันด้วยล่ะพี่แป๊ะ
อ้าว มึงก็ต้องสังสรรค์ทุกวันดิไอเด็กวัยรุ่นน่ะมันเลี้ยงพี่ พี่ก็ไปพูดจาตลกตลาดให้เด็กมันฟังเด็กมันก็หัวเราะชอบใจพี่อ่ะเลี้ยงเหล้าพี่เมาทุกวันเลยเนี่ยเมาแบบประหยัดประหยัด <laughs> เมาทุกวันเลยด้วยอ่ะ <laughs>
โธ่พี่แป๊ะ นี่พี่หัวเราะชอบใจเรื่องอะไรอ่ะ
ก่อนได้กินเหล้าฟรียังไงเล่า
พี่บ้าหรือเปล่าได้ของฟรีได้เงินได้ทองฟรีฉันไม่ว่าเลย เหล้าฟรียาฟรีอ่ะมันไม่ใช่ของดีพี่ ไม่ว่าจะเสียเงินซื้อ หรือว่ากินฟรีอ่ะไอของพวกเนี้ยมันก็ขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งบั่นทอนชีวิตและร่างกายของเราอ่ะพี่มีความสุขตรงไหนอะพี่แป๊ะ
แน่ก็มีความสุขตรงที่ไม่ต้องซื้อกินไงเล่าไอ้มันพูดมากพรมันไปไกลๆพี่เลยปะนะพี่จะอาบน้ำแล้วพี่ก็จะนอนอ่ะ ไป อินุยไปนอนกับแม่มึงนะลูกนะ พ่อจ๊ะทำไมพ่อชอบกินเหล้าทุกวันเลยอ่ะไอ้นี่อีพรมึงสอนให้ลูกถามกูอย่างนี้เหรอเนี่ย ไม่ใช่ ฉันจะไปสอนลูกยังไงอ่ะ ลูกมันก็เห็นเองมันก็เลยถามอ่ะพี่แป๊ะ เอาละไปหนุ่ยไปกินข้าวกินปลาแล้วก็เข้านอนนะลูกนะ อย่ามาสนใจเรื่องของผู้ใหญ่นะลูก จ้าพ่อ เป็นแบบนี้แทบทุกวันครับท่านผู้ฟัง น้าแป๊ะแกกินเหล้าฟรีจากบรรดาวัยรุ่น แล้วก็กลับบ้านค่ำๆมืดๆ สร้างความเป็นห่วงเป็นใยให้กับเจ๊พรเมียของแกเป็นอย่างมาก บางครั้งเจ๊พรแกก็ดูค่อนข้างจะโหดกับน้าแป๊ะไปสักนิดนึง แต่ด้วยความโหดก็คงจะเป็นเพียงเพราะว่าแกห่วงใยน้าแป๊ะนั่นเอง จนนานวันเข้าเจ๊พรแกก็เกิดรำคาญทนไม่ไหว เพราะว่าพฤติกรรมการเมาเหล้าของน้าแป๊ะแทบไม่เว้นแต่ละวันก็สร้างความรำคาญใจให้น้าพรอย่างมากมายอยู่แล้ว แต่เรื่องที่เจ๊พรแกรำคาญมากกว่านั้น ก็คือเรื่องบนเตียงของน้าแป๊ะนี่แหละครับ ที่สร้างความอิดหนาระอาใจให้กับเจ๊พรเป็นอย่างมาก จนวันหนึ่งเจ๊พรแกทนไม่ไหว แกก็เลยไปหาป้าแมวที่มีอาชีพเป็นช่างเสริมสวยรุ่นเดอะ ก็คุยกันสารทุกข์สุขดิบตามประสาผู้หญิงชอบนินทาผัวนั่นแหละครับ
มันเป็นไงบ้างวะฮะพรหน้านิ่วคิ้วขมวดเลยมึงอะฮะ
ฉันเบื่อป้าแมว
เบื่อเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ฉันเบื่อไอ้พี่แป๊ะผัวฉันนะสิ เรื่องบนเตียงอ่ะน่ารำคาญเหลือเกินจ้ะ
อะ ไอ้แป๊ะโหยอายุ50กว่าแล้วแหมมันจัดให้มึงดุเดือดเลือดพล่านขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยอีหนุ่ยก็โตเป็นสาวแล้วอะฮะโอ้ยกูอิจฉามึงเหลือเกินนะพรผัวมึงจัดให้ไม่ได้ขาดเลยเหรอนะมึงถึงได้เซ็งขนาดนี้เนี่ยคงจะเดี๋ยวดอกเดี๋ยวดอกเดี๋ยวดอกเลยใช่หรือเปล่าเล่า
โธ่ ป้าแมวป้าพูดแบบนั้นก็ดีนะสิแอปแป้ปฏิแก๊ส พี่แป๊ะไม่จัดให้ฉันเป็นปีแล้วนะจ๊ะป้า
อะไม่จัดให้เลยเหรอเนี่ยเอาแล้วไม่จัดให้มึงแบบนี้มึงรำคาญเรื่องบนเตียงอะไรของมันน่ะ
ก็เรื่องบนเตียงของพี่แป๊ะบ้าบอคอแตกที่สุดอะ รู้หรือเปล่าแต่ละคืนแต่ละคืนน่ะ 3-4 ครั้งเลยนะจ๊ะป้า
อะไรวะ 3-4 ครั้งอะ
ก็แกลุกไปเยี่ยวนะสิเดี๋ยวก็เยี่ยวเดี๋ยวก็เยี่ยวแล้วเวลาเยี่ยวอ่ะฝาชักโครกก็ไม่เอาขึ้นด้วยอ่ะโอ้ยป้าทะเล็กทะลักหมดเลยสกปรกเหลือเกินนะจะทนไม่ไหวด้วยอ่ะ
แหม ไอ้แป๊ะมึงนี่ไอ้ดิศาสตร์ไอ้ดิฉานหน่อยมึงทำกับเมียแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยกินเหล้าเมายาไม่เว้นแต่ละวันนะการบ้านก็ไม่ทำมาแถมยังสกปรกโสโครกอีกด้วย แล้วมีอะไรอีกหรือเปล่าอ่ะอะพร
ก็กลนะสิป้านอนกลสะบั้นหันแหลกเลยอ่ะเนี่ยฉันทำงานบ้านฉันก็เหนื่อยสายตัวแทบขาดแล้วนะจ๊ะป้าแมวฉันยังไปเก็บขี้ยางอีกด้วยอ่ะงานสารพัดสารเพอ่ะ
อ้าวไอ้แปะมันก็ทำงานนี่มันก็เป็นถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านงานวัดงานวามันก็ช่วยอย่างดีอีกอย่างหนึ่งอ่ะป้าก็เห็นคนมาไหว้วานมันให้ไปทำนู่นทำนี่รายได้แต่ละวันของไอ้แป๊ะมันก็เยอะแยะมากมายนะพอนะความดีมันก็มีอ่ะมึงคิดมั่งสิเว้ยเฮ้ย
ถูกป้าความดีก็มีอ่ะมันก็ถูกป้าแต่พี่แป๊ะแกไม่เอาอ่าวเลยอ่ะแกไปจัดให้ฉันเลยเนี่ยว่าจะได้ว่าจะได้เผลอแป๊บเดียวเมื่อวานเนี่ยกลับมาถึงบ้านอ่ะท่าทางฮึกเหิมเหลือเกิน ฉันน่ะดีใจกะไว้ว่าวันนี้ต้องโดนผัวแฟดแน่ๆ ที่ไหนอ่ะมันไม่ยอมแฟดฉันเลยมันกลับมาถึงอ่ะมันพูดจาอ้อล้ออยู่แป๊บเดียวสักพักมันฟุบไม่แฟดแต่ฟุบนะจะป้า
โอ้ยไอ้แปะไอ้ดีศาสตร์มึงไม่ยอมทำการบ้านให้เมียมึงแบบเนี้ยโอ้ย มึงนี่ไม่รู้จะพูดยังไงกับมึงดีเนี่ย เวลาพูดจาตลกตลาดทะลึ่งตึงตังให้คนฟังแล้วมึงเก่งจังเลยอ่ะมีอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย
ตดจะป้า ชอบตดใส่ที่นอนน่ะ วันนั้นนะป้าฉันเกือบอ้วกแตกอ่ะ
ทำไมวะพร
ก็นอนห่มผ้าคลุมโปงกันหน้าหนาวว่าจะนอนไปนอนมาตดใส่ผ้าห่มให้ฉันดมโอ้โหเหม็นเหลือเกินน่ะฉันกำลังหลับอยู่ถึงก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอ้วกอ่ะโอ้ยป้าน่าเกลียดเหลือเกินพี่แป๊ะ
โอ้ยไอ้แป๊ะมึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยวีรกรรมมึงเยอะเหลือเกินเนี่ยฮะ แล้วมึงจะเอายังไงกับมันเนี่ยพร
เอายังไงได้อะป้าฉันก็รำคาญเหลือเกินอ่ะฉันอยากมีผัวใหม่อ่ะฉันพูดตรงๆ
เอ้ยไม่ได้นะพรมึงจะไปทำแบบนั้นกับไอ้แป๊ะมันไม่ได้นะค่อยๆพูดค่อยๆจากันก่อนสิเฮ้ย มึงอ่ะจะตัดไฟตัดช่องแบบเนี้ยป้าว่ามันไม่เห็นสมนะ เคลียร์กับไอ้แป๊ะมันดีๆอ่ะคุยกับมันดีๆหาทางออกให้กันและกันเว้นวรรคบ้างถอยหลังกันคนละก้าวบ้างนะพอนะ
จะมาทงมาถอยอะไรกันคนละก้าววะป้าแมวแอปแป้ปฏิกียูริตัสปฏิแก๊สฉันถอยจนตกคลองแล้วเนี่ยป้าฉันทนไม่ไหวแล้วเนี่ย กะว่าถ้าเกิดว่าพี่แป๊ะยังเป็นแบบนี้อีกอ่ะ ฉันก็จะเลิกกับเขานะป้าฉันไม่มีความสุขเลยอ่ะ
เอ้ยถ้ามึงทำแบบนั้นนะชาวบ้านชาวช่องเขาก็จะว่ามึงได้นะพรนะ ไอ้แป๊ะมันเป็นที่รักของคนในชุมชนมาก เวลามีงานมีการน่ะ มันก็ช่วยเหลือทุกคนดีเหลือเกิน งานนาคงานบวชงานจัดงานหา ใครตกใครแต่งอะไรอ่ะ ไอ้แป๊ะก็อยู่หน้าแถวเขาเสมอ ทุกๆงานน่ะทำไมเห็นไอ้แป๊ะ ก็แสดงว่างานนั้นไม่สมบูรณ์ด้วยนะพร ชาวบ้านบางคนถึงก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไอ้แป๊ะมันอยากลงกำนันลงผู้ใหญ่บ้านน่ะ มันอาจจะได้ก็ได้นะมึงนะ เสียงมันดีเหลือเกินน่ะไอ้แป๊ะ ฉันไม่รู้หรอกป้า ว่าพี่แป๊ะเขาจะดีกับใครมากแค่ไหนอ่ะ แต่ฉันน่ะเป็นเมียเขาแท้ๆทำไมล่ะจ๊ะป้าเขาไม่สนใจฉันเลย แม้แต่อีหนุยอ่ะลูกเรียนอยู่ป.6 อ่ะ พี่แป๊ะมันก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย มันยังทะเลาะกับฉันอยู่เลยป้า มันบอกว่าลูกอายุ9 ขวบอ่ะ ไอ้แป๊ะโธ่ยกูไม่ได้แก้ไข ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงให้มึงแล้วเนี่ยอะ ไม่เป็นไรหรอกป้า ฉันน่ะแค่อยากระบายแค่นั้นเอง ฉันอยากจะหาคนระบาย ฉันก็เลยมาหาป้า
แล้วว่าแต่ว่ามึงมาแบบนี้แล้วเนี่ย มึงไม่สะใดกับป้าสักหนึ่งรอบเหรอวะ พอเป็นค่าหมากค่าพลูช่วยป้านะเว้ยพร
ไม่อะป้า ป้าพูดไม่ค่อยเข้าหูฉันด้วย ฉันกลับดีกว่าแอปแป้
โถเอ้ย อ่ะ เอาละ กลับไปถึงบ้านก็อย่าทะเลาะเบาะแหวงกันก็แล้วกันนะจ๊ะพร
จ้ะป้า ถ้าเกิดฉันกลับก่อนก็แล้วกันนะ See you again จ้า
และหลังจากนั้นเจ๊พรก็เดินทางกลับบ้าน จนมาถึงวันหนึ่งความอดทนของเจ๊พรก็มาถึงที่สิ้นสุดเอาจนได้ เพราะว่าวันนั้นน้าแป๊ะกินเหล้าเมากลับบ้าน ก็เหมือนอย่างเช่นทุกวันนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าความอดทนของเจ๊พรนั้นมันหมดลงแล้ว แกจึงได้ตัดสินใจบอกเลิกกับน้าแป๊ะ
พี่แป๊ะ ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับพี่อ่ะ
มีอะไรวะเนี่ย ทำไมต้องมาคุยตอนนี้ด้วยเหรอพร พี่เมาเหล้าเหลือเกินแล้วเนี่ยฮะ ให้พี่พักผ่อนก่อนไม่ได้เหรอ คุยกันวันหลังก็ได้นี่
ไม่ได้อ่ะ พี่แป๊ะ ฉันเบื่อแล้วเกินแล้วพี่ พี่เป็นแบบนี้ทุกวันเลยอ่ะ
โถเอ้ย ก็เห็นอยู่แล้วนี่ว่าพี่อ่ะเป็นคนของประชาชน พี่อ่ะก็ต้องกลับบ้านสภาพนี้ทุกวันนะจ๊ะพร
ไม่ได้อ่ะพี่แป๊ะ พี่จะเป็นแบบนี้ตลอดไม่ได้ พี่ ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะเลิกกับพี่อ่ะพี่แป๊ะ
อ้าว อะไรวะเนี่ย พูดกันดีๆถึงกระส่างเลยทีเดียวเนี่ย จะเลิกกับพี่เรื่องอะไรอะพร หลายเรื่องอะพี่ ทั้งเรื่องเมา ทั้งเรื่องบนเตียงด้วย ฉันน่ะแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยอะ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอน พี่ก็ไม่ได้จัดให้ซะหน่อยเฮ้ มีเรื่องอย่างอื่นในใจหรือเปล่าล่ะจ๊ะ
ไม่ต้องมาพูดดีกับฉันน่ะอะพี่แป๊ะ ไอ้จัดนะฉันไม่ว่าหรอก เนี่ย พี่ยังไม่เคยจัดให้ฉันเลยอะ แถมเวลาพักผ่อนของฉัน แทนที่ฉันจะได้หลับสนิทในทุกๆวันน่ะ ลุกขึ้นเยี่ยวบ่อยเหลือเกินนะพี่อ่ะวันหนึ่งตั้ง3-4 รอบ นอนกรนสนั่นหวั่นไหวฉันก็ไม่เคยว่า ตดใส่ผ้าห่มให้ฉันดมอีก เป็นแบบนี้แทบทุกคืนอ่ะฉันไม่เอาละฉันทนไม่ได้ฉันไม่อยู่กับพี่หรอกพี่แป๊ะ
เอาแล้วแบบนี้จะให้พี่ทำยังไงเนี่ยพร
ไป พี่ออกจากชีวิตฉันได้แล้วพี่นี่กระเป๋าเสื้อผ้าพี่ฉันเก็บไว้ให้ละ พี่กลับไปอยู่กับพ่อแม่พี่เถอะนะพี่แป๊ะ
โถเอ้ยทำแบบนี้ได้ยังไงอะแก่มากแล้วพี่อายุ50กว่าปีแล้วอะพรจะไล่พี่พี่ก็อับอายชาวประชาชีสิจ๊ะ
ก็ช่าง ก็ให้คนแถวหมู่บ้านเรารู้ไปเลยว่าพี่ดีกับทุกคนแต่พี่เลวที่สุดกับลูกกับเมียใครจะนินทาฉันว่าฉันเป็นคนไม่ดีก็ช่างหัวมันฉันไม่ทนอยู่กับพี่หรอก ผัวบ้าบอคอแตกอะไรวันๆกินแต่เหล้ากลับมาก็ไม่ยอมทำการบ้านให้ฉันเลยอ่ะเป็นปีแล้วด้วยพี่จะทรมานเหลือเกินนอนกรนตื่นมาเยี่ยวตลอดโหตดใส่ที่นอนอีกไปพี่กลับไปอยู่กับพ่อแม่พี่ก็แล้วกัน
โถเอ้ยพรนะพี่ขอโทษ ต่อไปเนี้ยพี่จะปรับปรุงตัวใหม่ก็แล้วกันนะพรนะ
ไม่อ่ะพี่ไปเถอะจนกว่าจะปรับปรุงตัวได้พี่ค่อยกลับมาหาฉันก็แล้วกันปฏิแก๊ส โถเอ้ยพรให้อภัยพี่เถอะ
แต่มันก็สายไปแล้วครับท่านผู้ฟัง ไม่ว่าน้าแป๊ะจะสำนึกผิดอะไรจะขอโทษเจ๊พรยังไงก็ตามก็เหมือนกับว่าเจ๊พรจะไม่ให้อภัยกับน้าแป๊ะ ก็ยังคงไล่น้าแป๊ะอยู่อย่างนั้นจนสุดท้ายน้าแป๊ะก็ต้องระเห็จออกจากบ้านของเจ๊พร กะจะไปอยู่กับพ่อกับแม่แต่ก็ยังทำใจไม่ได้กลัวพ่อกับแม่จะด่าว่าแก่ป่านนี้แล้วยังถูกเมียไล่ออกจากบ้าน น้าแป๊ะจึงตัดสินใจไปหาไอ้ตั้มลูกน้องคนสนิทรุ่นหลานของแกนั่นเอง
เอ้ยตั้ม หลับหรือยังวะเนี่ย
ยังครับน้าแป๊ะน้าแป๊ะมีอะไรล่ะครับ
ตั้ม น้าถูกเมียไล่ออกจากบ้านเว้ย
เฮ้ยน้าแป๊ะเมียน้าแป๊ะจับได้ว่าน้าแป๊ะดูดม้าเหรอครับ
นี่มึงพูดเสียงดังไอ้ห่ากูไม่เคยดูดม้าสาบานให้น้าตายเลยสาบานต่อหน้าฟ้าเลยน้าไม่เคยดูดเว้ย
โถน้าแป๊ะไม่เคยดูดได้ไงครับวันนั้นน่ะน้าแป๊ะยังให้ผมไปซื้อให้เลย
เหรอ
น้าเคยให้มึงไปซื้อให้ใช่ไหมเนี่ย ใช่ครับน้าแป๊ะไม่นานมานี้เองอ่ะเอ้ยน้าแกล้งซื้อเฉยๆโถน้าจะดูว่ามึงอ่ะรู้จักสถานที่ซื้อหรือเปล่าเนี่ยพอมึงซื้อมาน้าก็โยนทิ้งน้าไม่สนใจนะเนี่ยให้น้าสาบานก็ได้น้าไม่ดูดมาหรอกไอ้ยาบ้ายาเสพติดเนี่ย โถนะแป๊ะ ถ้าสาบานแล้วตายอ่ะผมว่าน้าแป๊ะคงตายตั้งนานแล้วล่ะครับ เอ้ย เอาเป็นว่าเรื่องยาบ้าพอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันน้ากุ้มใจเหลือเกินเว้ยตั้ม อะไรนะครับน้านี่นะอย่าเพิ่งเล่าฮีเหล้าเหลืออยู่1 ขวดใหญ่ๆเลยครับนะเดี๋ยวผมเอามาจัดให้น้าแป๊ะนะครับได้โอ้ตั้มหลานรักมึงนี่รู้ใจน้าจริงๆเลย นี่ครับน้าแป๊ะเดี๋ยวผมเปิดให้นะครับ บอก จัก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  นี่ครับน้าแป๊ะเฮ้ ลินให้น้าแป๊ะแก้วแรกเอาแบบตึงๆเข้มๆเลยนะฮะ มึงนี่รู้ใจน้าจริงๆว่าไอ้ตั้ม เอาละขอน้าชูดเลยก็แล้วกัน อัก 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 เฮ้ยบาดคอบาดใจดีเหลือเกินน้าอกหักไว้ตั้มน้าจะเล่าให้ฟัง อะไรล่ะครับน้าแป๊ะ ก็อีพรเมียน้านะสิไล่น้าออกจากบ้าน มันบอกว่าน้า ดีเฉพาะกับคนในหมู่บ้านแต่กับลูกกับเมียน้าใช้ไม่ได้อ่ะ เฮ้ยน้า มันจะเรื่องแค่นั้นจริงหรือเปล่าครับเนี่ย แล้วเจ๊พรน่ะแกพูดอะไรอีกหรือเปล่าครับก็มีสิมันพูดถึงเรื่องบนเตียงด้วยอ่ะฮะเรื่องบนเตียงทำไมเหรอครับน้าแป๊ะ โอ้ยผมนึกแล้วก่อนน้าแป๊ะใหญ่ขนาดนั้นน่ะเจ๊พรน่ะแกก็ต้องกลัวใช่ไหมครับ แกขยาดน้าแป๊ะใช่หรือเปล่าที่น้าแป๊ะใหญ่แล้วก็แข็งโป๊กเสมอต้นเสมอปลายนะครับน้าแป๊ะ ไม่อะไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยตั้มเอ้าไม่ใช่อย่างนั้นแล้วหมายถึงยังไงครับน้าแป๊ะ ก็อีพรเมียนะ มันโกรธนะมันหาว่าน้าไม่จัดให้มันเลยอะเอ้าจริงหรือเปล่าครับน้าแป๊ะ ก็จริงอะสิวะน้าไม่ได้จัดให้อีพรเมียน้ามาเกือบปีแล้วเนี่ยหุยน้าแป๊ะแอะแป๊ะแล้วเวลาที่น้าแป๊ะกินเหล้ากับพวกผมแล้วขี้โม้กระโปกลมมาบอกว่าจัดให้เจ๊พรวันละ 2-3 ครั้งเนี่ยหลังกินเหล้ากลับไปถึงบ้านน้าแป๊ะก็จัดเลยอะ น้าแป๊ะพูดเล่นเหรอครับใช่น้าพูดข่มขวัญพวกเองเว้ยมันไม่ใช่เรื่องจริงหรอก แล้วก็เวลานอนน่ะน้าชอบกรนแล้วก็ลุกขึ้นมาเยี่ยววันละ 3-4 รอบ น้าชอบตดเสร็จที่นอนด้วยอีพรมันทนไม่ไหวอ่ะ โอ้โหน้าแป๊ะ เรื่องเลวๆของน้าเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย เอ้ยไอ้ตั้มมึงพูดแรงเหลือเกินน่ะมึงให้เกียรติน้าหน่อยสิวะฮะ โถน้าแป๊ะผมพูดยังน้อยไปนะครับเนี่ยเมียน้าทำงานสายตัวแทบขาดเลยแต่ละวันน่ะทั้งไปกรีดยางทั้งทำงานร้านอาหารด้วยเวลาพักผ่อนก็น้อยเหลือเกินน่ะน้าแป๊ะกินเหล้าเมายาเมากับพวกผมกลับไปทำไมน้าแป๊ะไม่ทำตัวให้ดีล่ะครับ ถ้ารู้ตัวว่านอนบนเตียงกับเมียแล้วเหลวเป๋วแบบเนี้ยผมว่าน้าแป๊ะมานอนที่หน้าห้องทีวีก็ได้นี่ครับ ข้าคิดไม่ทันเว้ยตั้ม เนี่ย ข้าสำนึกผิดแล้วทำไงดีวะ น้าแป๊ะไอ้เรื่องนั้นน่ะเอาไว้ก่อนเถอะครับผมว่าตอนเนี้ยเราไปหาซื้อยาบ้ามาดูดเป็นการคลายเครียดให้น้าแป๊ะดีหรือเปล่าครับไม่เว้ยพูดถึงเรื่องยาบ้าหน่อยไอ้เก๋ไอ้หานี่น้าเกือบติดคุกแล้วตั้มรู้หรือเปล่า อะไรนะครับน้าแป๊ะก็ไอ้เก๋สิวันนั้นน่ะน้าไม่มีเงินน่ะไปซื้อยาบ้ากับมันเผลอแป๊บเดียวรู้หรือเปล่ามันจดชื่อน้าใส่บัญชีสิ ฮะจดยังไงนะแป๊ะ มันก็จดชื่อน้ามันบอกว่าน้าแป๊ะ5 เม็ดอ่ะ แล้วมันก็เขียนว่า5 เม็ดเท่ากับ500 บาทด้วยโอ้ยน้าตกใจเลยมันเขียนชื่อน้าไปโต้งๆแบบนั้นถ้าเกิดว่ามันถูกจับอ่ะเรื่องก็ต้องมาถึงน้าสิวะใช่หรือเปล่าตั้มใช่ครับน้าแป๊ะแล้วน้าแป๊ะทำยังไงครับ น้าก็บอกให้มันเปลี่ยนชื่อนะสิวะตั้ม แล้วมันเปลี่ยนเป็นอะไรครับน้า มันก็เขียนย่อเขียนเป็นอักษรน่ะมันเขียนว่านป แล้วก็วงเล็บว่ามาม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 โอ้ย ใครๆก็รู้เป็นกูทั้งนั้นน่ะก็เวลาที่น้าเมาน้าชอบพูดว่ามาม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 โอ้ยไอ้เก๋เอ้าน้าแล้วแบบนี้ทำไงล่ะครับน้าก็เลิกเลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาน้าไม่ซื้อไอ้เก๋อีกแล้วว่ะโถ่ยจะติดคุกกับพวกมันแท้ๆดีแล้วครับน้าเลิกได้ก็ดีผมก็จะเลิกถ้าเกิดว่าน้าเลิกอ่ะผมเลิกเป็นเพื่อนน้าก็ได้นะครับเออดีเว้ยตั้มต่อไปเนี่ยเราเลิกเรื่องยาบ้ากันหันหน้าเข้าสู่วิถีธรรมะก่อนดีกว่าเอ้ยเอาอย่างนี้ไอ้ตั้ม เอ็งนะความคิดดีเหลือเกินเว้ย ช่วยหาวิธีทำให้น้าคืนดีกับอีพรเมียน้าได้หรือเปล่าวะ โธ่น้าแป๊ะไม่ยากเลยเจ๊พรเมียน้าเขารักน้าเหลือเกินน่ะน้าก็ทำตัวดีๆสิครับ แหมแต่อีพรบอกไม่ให้อภัยน้าแล้วสิ น้าแป๊ะคืนเนี้ยน้านอนที่บ้านผมนอนให้สบายใจเลยนะครับแล้วพรุ่งนี้น้าทำตัวใหม่ น้าลองไม่กินเหล้านะ แล้วก็กลับไปที่บ้านน้าซื้อผัดเผ็ดกบไปฝากเจ๊พรเขาด้วย เอาอกเอาใจเจ๊พรเขาซะหน่อยผมว่าเจ๊พรน่ะแกไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกำหรอกครับ เพียงแต่ว่าทุกครั้งที่น้าแป๊ะคุยกับเจ๊พรน่ะ น้าแป๊ะก็เมาทุกครั้งอ่ะเจ๊พรน่ะแกไม่ชอบน้าแป๊ะกินเหล้า น้าแป๊ะไปทำอย่างนั้นตลอดอ่ะมันก็คุยกันไม่รู้เรื่องสิครับ
เออจริงด้วยเว้ยตั้มเอาละเดี๋ยวพรุ่งนี้น้าจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เอาละถ้าอย่างนั้นน้าขอนอนก่อนแล้วกันนะทั้งเมาทั้งเพลียเหลือเกินแล้วเนี่ย โธ่นะแป๊ะเหล้ายังเหลือตั้งครึ่งขวดเลยอะไม่กินให้มันหมดก่อนเหรอครับไม่อะ น้าขอเริ่มต้นใหม่ อยากจะเป็นคนใหม่ตั้งแต่วินาทีนี้เลยเว้ยตั้มครับนะแป๊ะนะแป๊ะสุดยอดเลยนะครับ จนวันต่อมาเวลาประมาณ4 โมงกว่าๆหลังจากที่น้าแป๊ะแกเลิกงานแล้วแกก็เดินทางกลับไปที่บ้านของเจ๊พรแกก็ไม่ลืมซื้อผัดเผ็ดกบของโปรดของเจ๊พรด้วย พร พี่มาหา ทำไมพี่ยังกล้ากลับมาหาฉันอีกกับพี่แป๊ะ ฉันไล่พี่ไปแล้วเนี่ย เอ้าแล้ววันเนี้ยพี่ไม่เมาเหล้าเหรอมาตั้งแต่4 โมงกว่าด้วยอ่ะฝนจะไม่ตกฟ้าจะไม่ผ่าแผ่นดินจะไม่แยกเหรอจ๊ะเนี่ยพี่โถเอ๋ยพร ให้อภัยพี่เถอะ พี่ผิดไปแล้วอะนะเนี่ยผัดเผ็ดกบพี่อะเอามาให้พร ของโปรดพรพี่ไม่เคยลืมเลยนะ จริงหรือเปล่าเนี่ยพี่แป๊ะ จ้ะจริง พรให้โอกาสพี่หน่อยเถอะนะ พี่ขอเริ่มต้นใหม่อ่ะ เรื่องเหล้ายาปลาปิ้งพี่ก็จะเพลาลง พอเพลาไปได้ พี่ก็จะหาโอกาสเลิกให้สนิทเลย นะ ขอโอกาสพี่หน่อยนะพรนะ ถ้าอย่างนั้น พี่รับปากฉันแล้วนะพี่แป๊ะ จ้ะพี่รับปากเลย มา ให้พี่ชื่นใจหน่อยนะพรนะ เฮ้อะไรอ่ะ อยู่ดีๆก็มาขอชื่นใจพรนะบ้าหรือเปล่าเนี่ยแอปแป๊ะเอ้ อย่ามาทำเป็นสบีดสบิ้งไปหน่อยเลยนะ แน่วันที่ทะเลาะกันวันนั้นน่ะบอกพี่ไม่จัดให้เลย <laughs> วันเนี้ยพี่นอนมาเต็มอิ่มเลยงานน่ะพี่ก็ทำแค่ครึ่งวันใครไหววานอะไรพี่บอกเดี๋ยวไว้ก่อนขอ stop please วันเนี้ยพี่ฟิตเหลือเกินมา บางทีอ่ะฟิตแบบเนี้ย อีหนุ่ยลูกสาวเราอ่ะอาจจะมีน้องก็ได้นะเนี่ย <laughs> ตายลามกเหลือเกินนะพี่แป๊ะมาเข้าห้องหอเถอะนะ ไม่มีอะไรกันจะปีแล้วอ่ะเนี่ยพี่ก็ปึดปึดปึดแล้วด้วยพรอุ๊ยจริงๆด้วยอ่ะพี่ชนขาฉันเลยนะเนี่ยพี่แป๊ะก็พี่บอกแล้วพี่ผงาดอย่าให้พี่เล่นบทบู๊ถ้าบทบู๊พี่ไม่น้อยหน้าใครเลยนะจ๊ะพร <laughs> หลังจากนั้นนะแป๊ะ ก็ได้บรรจงพาร่างที่เต็มอกเต็มใจของเจ๊พรเข้าไปที่ห้องนอน และหลังจากที่ทั้งคู่เล้าโลมกันอยู่แค่แป๊บเดียวนะแป๊ะก็ได้ take care เจ๊พร เจ๊พรมีความสุขมากเพราะว่ามันนานเหลือเกินแล้วที่นะแป๊ะไม่จัดให้เธอเลย และหลังจากที่นะแป๊ะบรรเลงเพลงรักให้กับเจ๊พรอย่างอิ่มหนำสำราญแล้วทั้งคู่ก็มานอนกอดกายแล้วก็พูดจาหยอกล้อกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว
เห็นหรือเปล่าจ๊ะพี่แป๊ะชีวิตปกติอ่ะมีความสุขจะตาย พี่อ่ะทำดีกับฉันแบบนี้บ่อยๆฉันก็รักพี่อ่ะพี่ไม่จัดให้ฉันเลยอ่ะพี่รู้หรือเปล่าฉันก็ไม่ชอบเลยสิบางครั้งอ่ะฉันยังคิดเลยพี่ไม่จัดให้ฉันหรือว่าพี่ไปจัดที่อื่น
โถเอ้ยพี่ขอโทษก็แล้วกัน ขอโทษจริงๆพี่หลงลืมไปพี่คิดว่าเรื่องนี้มันไม่สำคัญแล้วนะสิ
บ้าหรือเปล่าอ่ะพี่แป๊ะคนเป็นผัวเป็นเมียกันอ่ะไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันก็ต้องมีบ้างสิจ๊ะพี่ไม่ใช่ปล่อยให้มันห่างมันหายพี่คิดดูอ่ะพี่ไปสนุกสนานกับเพื่อนกับบรรดาลูกดงลูกน้องของพี่พี่มีความสุขทุกวันน่ะแต่พี่ปล่อยให้ฉันเป็นบัวแล้งน้ำอยู่แบบเนี้ย ฉันน่ะก็เหนื่อยใจเป็นนะจ๊ะพี่แป๊ะ
โอ้ พี่ขอโทษจริงๆนะพรนะ พี่อะหลงคิดไปเองว่าเรื่องเนี้ยมันคงไม่สำคัญน่ะ ต่อไปเนี้ยพี่จะหมั่นออกกำลังกายฟิตร่างกายอยู่สม่ำเสมอนะจ๊ะพร
จ้ะพี่แป๊ะพี่เข้าใจก็ดีแล้วว่าเราอยู่เป็นผัวเป็นเมียกันน่ะความเข้าอกเข้าใจกันสำคัญที่สุดนะจ๊ะพี่แป๊ะ
เอาละ ต่อไปเนี้ยพี่จะให้ความสุขให้เสียงหัวเราะกับคนรอบข้าง แต่พี่ก็จะไม่ลืมมอบความสุขให้กับครอบครัวของพี่ด้วย พี่รู้แล้ว ตอนที่พรไล่พี่ออกจากบ้านคนที่พี่รักและคนที่พี่คิดถึงที่สุดอะนอกจากพ่อแม่ก็มีพรกับลูกนี่แหละ พี่ขอโทษนะต่อไปเนี้ยพี่จะทำตัวสม่ำเสมอนะจ๊ะพร
ค่ะพี่แป๊ะ พรรักพี่นะคะ
พี่ก็รักพรจ้ะยอดรักมาพี่หายเหนื่อยแล้วเดี๋ยวพี่จะจัดให้อีกหนึ่งผลงานก็แล้วกัน <laughs> จบลงแล้วครับท่านผู้ฟังนี่แหละครับเรื่องราวของน้าแป๊ะกับเจ๊พรฟังดูอาจจะเป็นเรื่องที่ไร้สาระนะครับแต่จริงๆแล้วท่านผู้ฟังลองคิดดูดีๆนะครับ เรื่องการหลับนอนเรื่องการมีอะไรอย่างว่าบางครั้งเราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องทะลึ่งตึงตัง บางคนก็ไม่อาจจะรับได้เวลาที่มีคนพูดให้ฟังแต่จริงๆผมมองว่าบางครั้งกิจกรรมแบบนี้ก็ไม่สมควรจะห่างหายไปจากชีวิตคู่ การที่คุณผู้ชายไม่ยอมมีอะไรเรื่องอย่างว่ากับเมียที่บ้านเลยแต่กลับไปมีความสุขกับอีหนูนอกบ้าน ผมมองว่ามันก็ไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงเขามีความต้องการและเราไม่ยอมตอบสนองให้เขาสักที แล้วถ้าเกิดว่าความเบื่อหน่ายมันเกิดขึ้นจริงๆจนเธอเหล่านั้นต้องออกไปหาประสบการณ์นอกบ้าน ท่านผู้ฟังคิดว่าจะเป็นความผิดของพวกเธอหรือเปล่า อยู่ที่ท่านผู้ฟังทุกท่านจะเป็นคนตัดสินเองนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ